เมนูแรกของเรานะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าสูตรหมูหมักไข่ขาวค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปในสู่เรื่องของก๋วยเตี๋ยวนะคะเราต้องมารู้จักกับเรื่องของการหมักหมูก่อนค่ะ ก็สูตรมีดังนี้นะคะ หมูสันคอนะคะ100 กรัมตรงหมูเนี่ยนะคะเราจะใช้ส่วนอื่นก็ได้นะคะที่นำสันมาก็เพราะว่าหมูสันคอจะเป็นส่วนที่นิ่มที่สุดแล้วก็มีมันปนด้วย นะคะก็เลยได้ทั้งหมูทั้งมันมาปนกันนะคะต่อไปก็จะเป็นไข่ขาวนะคะ ของไข่ไก่ไข่แดงเราไม่เอานะคะ1 ฟอง แป้งมัน1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลเพิ่มความหวานด้วย1ช้อนโต๊ะนะคะขั้นตอนการทำก็มีไม่ยาก เอาละค่ะเอาหมูลงนะคะแล้วเราก็ ผสม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แป้งมัน ทำไมถึงใส่แป้งมันรู้ไหมคะเพราะว่าตัวแป้งมันเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่ทำให้หมูนิ่ม นะคะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเคล้าให้เข้ากันสักประมาณ5 นาที แต่ถ้าเรามีเวลานานกว่านี้เราก็ ขั้นต่ำน่าจะเป็นสัก15 นาทีนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้า5 นาทีก็ถือว่าใช้ได้แล้วสำหรับตัวผสมตรงนี้นะคะ พอเราผสม หมูกับเครื่องปรุงทั้งหลายโดยที่มีแป้งมันด้วยเนี่ยได้ครบ5 นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไข่ขาวเนี่ยลงไปผสมต่อนะคะ เนี่ยแหละค่ะเราก็จะได้เป็น หมูหมักไข่ขาวจะก่อนที่จะ เอาไข่ขาวลงไปจะขอเล่าให้ฟัง บางคนเนี่ยใช้แค่ แป้งมันกับหมูแล้วก็เครื่องปรุงก็พอแล้วไม่ต้องใส่ไข่ขาวก็ได้นะคะแต่ก็ใช้เวลา ประมาณ 15-20 นาทีแต่ถ้าเราไม่ใส่ไข่ขาวราดน้ำราดหน้าของเราก็จะมีข้อเสียก็คือว่าน้ำไม่สวยนะคะ หรือถ้าเราจะเอาหมูหมักกับไข่ขาวก็ได้ ไม่ต้องมีแป้งมันก็ได้แต่ถ้าหมูหมักกับไข่ขาวก็ใช้เวลานานหน่อยนะ สักครึ่งวันแหละค่ะหมูถึงจะนิ่มนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณว่าหมูกับเนื้อแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะเอาไข่ขาวใส่ เนี่ยค่ะ พอเราใส่ไข่ขาวแล้วเราคลุกไว้ ต้องพักไว้ก่อนนะยังใช้ทันทีไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่นิ่มนะ ต้องทิ้งไว้สักประมาณ15นาที ก็ ร่นเวลาในการหมักไปจากที่ไม่มีแป้งมันก็มามีแป้งมันนะคะทำให้เวลาในการหมักเนี่ย เร็วขึ้นแทนที่จะเป็นครึ่งวันก็แป๊บเดียวค่ะ 15-20 นาทีนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็ตั้งทิ้งไว้นะคะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมา ทำสูตรเส้นกันนะคะอันนี้แค่สูตรหมักหมูก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูที่เราหมักไว้ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปนี้นะคะ ก็ต้องมารู้จักสูตรแล้วค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สูตรมีดังนี้ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยว100 กรัม ถ้าคนที่ชอบทานมากกว่านี้หรือว่าคนอ้วนๆนะคะก็มากกว่าได้ แต่อย่าลืมว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวพอเราผัดมาเนี่ยโอ้ยมันนิดเดียวเอง นะคะคิดว่ามันน้อยแต่มันต้องมีน้ำสำหรับราดหน้าอีกนะคะ ต่อไปค่ะ ผักคะน้า1 ต้นแต่ว่าเห็นไหมในรูปเนี่ย ในจานที่เตรียมไว้ตั้งเยอะแน่ถ้าเป็นคะน้าต้นใหญ่ก็1 ต้นนะคะถ้าลูกคะน้าต้องการความงามมาลูกคะน้ามาใส่หรือว่ายอดคะน้าเนี่ยก็หลายๆต้นนะคะ กระเทียมสับ1 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวอย่างดีสูตร1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสำหรับ ต้องการที่จะต้องละลายน้ำนะคะก็ต้องมีแป้งข้าวโพดด้วย3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสำหรับละลายแป้งครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวมี2 ส่วนนะคะสำหรับผัดเส้น1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวสำหรับผัดน้ำราดหน้า2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาดี1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย2 ช้อนโต๊ะ น้ำซุปที่ได้จากการต้มน้ำกระดูกหรือน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ1 ถ้วยครึ่งนะคะ1 ถ้วยครึ่งเป็นถ้วยตวงนะ แล้วก็ มีน้ำมันพืชสำหรับผัดเส้น2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสำหรับทำน้ำราดหน้า3 ช้อนโต๊ะ สุดท้ายเป็นพริกไทยเศษ1/4 ช้อนโต๊ะหรือว่าตามต้องการก็ได้นะคะ เอาละก่อนอื่นเมื่อรู้สูตรแล้วเราก็มาทำขั้นตอนดังนี้นะคะ ก่อนจะไปทำเส้นต้องมาทำน้ำสำหรับเตรียมตัวราดหน้าก่อนก็คือ นี่แหละ ถ้าไม่มี แป้งกับน้ำตัวนี้ก็จะไม่มีน้ำเหนียวๆใช่ไหมคะ ผสมกันแล้วทิ้งไว้นะคะ เห็นว่าน้ำเยอะอย่างนี้อย่าตกใจนะคะเราไม่ได้ใส่หมดหรอกนะเราใส่แค่ว่า พอต้องการเราเท่านั้นเองว่าเหนียวแค่ไหนเหนียวแค่ที่เราต้องการเราก็พอแล้วเราก็หยุด เอาละ เราได้ละลายน้ำแล้วเราก็พักไว้ พอพักไว้เสร็จทำอะไรคะ ต้อง ผัดเส้นก่อนนะคะผัดเส้น เปิดไฟปั๊บไฟปานกลาง น้ำมันพืชใส่ ให้ทั่วๆก้นกระทะเดี๋ยวเส้นจะติดนะคะถ้าเส้นติดก้นกระทะเราก็ต้องทำงานสองที ก็คือผัดเส้นเสร็จแล้วต้องไปล้างกระทะแต่ถ้าเส้นไม่ติดก้นกระทะก็ทำงานทีเดียวเลย พอใกล้ๆที่จะร้อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเส้นใส่ ทีนี้ถ้าเห็นน้ำมันตรงนี้มากไปแล้วก็น้ำมันออกบ้าง เดี๋ยวก็คุณอ้วนก็จะมาถามหาเอาละค่ะ เอาเส้นใส่แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ยากละค่ะง่ายๆ ที่ให้ใส่ซีอิ๊วขาวเพราะว่าเส้นจะได้ไม่ชืดนะคะ บางคนอาจจะสงสัย ทำไมเราถึงไม่ใส่ซีอิ๊วดำก็คือว่าถ้าซีอิ๊วดำมันก็จะไม่สวยไงอยากให้เส้นสวยไงคะ เดี๋ยวเส้นก็จะดำไปเราก็เลยไม่ใส่ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ผัด ให้เส้นประมาณว่าเส้นสุก แต่จริงๆเนี่ยเส้นก็สุกแล้วนะคะเส้นที่เขานำมาจากตลาดเนี่ยเขาสุกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราอยากจะให้เส้นนิ่มใช่ไหมเราก็ผัดสักทีหนึ่งประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ ใส่ถ้วย สงสัยว่าจะต้องไปล้างกระทะซะก่อนละมั้ง ติดกระทะนิดหน่อยเนี่ย ขอเวลาสักครู่นะคะขอไปล้างกระทะก่อนนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ วิธีการอย่าลืมเปิดไฟใช่ไหม ไฟปานกลางน้ำมันพืชอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม ต่อไป เราต้องนำกระเทียมเจียวใส่ก่อนนะคะ ผัดกระเทียมเจียวให้หอม ผัดไปเรื่อยๆใกล้ๆเหลืองแล้วก็เป็นเต้าเจี้ยว ที่ไม่ให้ใส่น้ำมันพืชหมดเพราะว่าเดี๋ยวก็จะน้ำมันมากไปเดี๋ยวเรามาสังเกตก่อนค่ะว่าถ้าเผื่อ ตอนเราใส่เต้าเจี้ยวใส่หมูแล้วน้ำมันน้อยไปเราค่อยเพิ่มนะคะตอนนี้ใกล้เหลืองแล้วใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เนี่ยค่ะ พอเต้าเจี้ยวปุ๊บเนี่ย เราไม่ใส่หมูก่อนนะคะ เราใส่ น้ำซุปเลยค่ะ เอาละน้ำซุปลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอน้ำซุปเดือดในระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดเนี่ย เราก็ใส่เครื่องปรุงพวกนี้ใส่ไป น้ำตาลทราย ใส่ไป น้ำปลาดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เนี่ยค่ะน้ำมันหอยก็ใส่ไป ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็ ใส่หมูค่ะ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราเรียกว่าสูตรหมูหมักไข่ขาวจะเห็นเยื่อๆเห็นไหมคะจะมีเยื่อด้วยเยื่อไข่ขาวอะค่ะ เอาละค่ะถ้าเราเห็นว่าน้ำซุปน้อยไปแล้วก็เติมอีกสักนิดนึง ถ้าคนชอบน้ำซุปไม่ชอบก็พอ ต่อไปทำอะไรคะ ทำได้สองอย่างที่เหลือก็คือแป้งกับผักถ้าเราชอบ ให้ผักสุกๆแล้วก็ใส่ผักก่อน เดี๋ยวตามด้วยแป้ง เราต้องรอให้ตรงนี้ เดือดนะคะเวลาเดือดสังเกตง่ายๆกระทะจะมีไอมีควันออกมานี่ก็คือเดือดแล้วขอบกระทะนี่ก็จะมีฟองฟอดๆนี่คือเดือดนะคะเราก็ใส่ผักลงไป พอเราใส่ผักปั๊บเนี่ย ผักก็เริ่มสุก พอผักสุกแล้ว ใส่แป้งค่ะใส่แป้งแล้วคนทีนี้ก่อนจะใส่แป้งต้องคนก้นถ้วยก่อนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวแป้งนอนก้น แล้วเราใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เหนียวสักที ต้องดูก่อนนะก่อนจะใส่คุณดูหมูก่อนนะคะว่าหมูคุณเนี่ยสุกไหม เนี่ยค่ะดูหมูก่อน ถ้ายังมีแดงๆอยู่ก็อีกสักนิดนึง ในระหว่างนี้ ช่วงที่เรา รอให้หมู สุกดีบางคนชอบสุกๆดิบๆก็เพราะว่าเนื้อจะนิ่มหน่อย แล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำซุปอีกหน่อยก็ได้เนื่องจากว่าน้ำในกระทะจะหายไปเราก็เพิ่มไป ผลสุดท้ายน้ำซุปก็หมดพอดีแหละ เอาละค่ะใส่แป้งแล้วนะคะ เวลาใส่ต้องค่อยๆใส่นะอย่าใส่ทีเดียวพรวดพลาดไม่ได้นะคะใส่ทีเดียวพรวดเดียวแล้วก็จบเลยแป้งเป็นก้อนเลยนะคะคนด้วย แล้วก็ คนไป จังหวะนี้ก็ต้องรอด้วย รอให้แป้งสุก จะได้รู้ว่า ความเหนียวเนี่ยใช้ได้ไหมเวลาที่สุกเนี่ยน้ำตัวนี้จะเปลี่ยนสีจากขุ่นๆเป็นใสๆตรงนี้บางคนเขาก็ชอบผักที่ไม่ต้องสุกมากก็จะใส่ลำดับสุดท้าย ถ้าคนชอบผักสุกมาก เขาก็ใส่ก่อน เนี่ยค่ะตรงนี้ก็เริ่มที่จะใช้ได้ตรงนี้อยู่ที่ความชอบเหมือนกันถ้าเผื่อว่าเราชอบความเหนียวเราก็เพิ่มแป้งไปบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องเพิ่ม อยากเพิ่มไหมคะถ้าอยากเพิ่มเดี๋ยวจะเพิ่มให้ดู ก่อนจะเพิ่มอย่าลืม คนซะก่อนแล้วเวลาเทที่เดียวไม่ได้ต้องเทกระจายกระจายเพราะไม่งั้นแป้งจะไปเป็นกองเนี่ยค่ะก็เพิ่มให้ดูจะได้คือจริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้แต่ที่เพิ่มเพราะว่าให้ความรู้ไงคะ อยากให้ความรู้ก็เลยเพิ่ม เนี่ยก็เหนียวประมาณเนี้ยถ้าชอบเหนียวกว่านี้อีกก็เพิ่มไปอีกได้เลยแล้วแต่คนชอบ รออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันเดือดทั่วๆ ทำไมเราถึงใช้แป้งข้าวโพดเพราะแป้งข้าวโพดเนี่ยเวลาเราทานแล้วเราจะมีความรู้สึกว่า เนื้อแป้งอ่ะมันนิ่มนวล แล้วก็มันจะมีความหวานแต่ถ้าเผื่อเป็นแป้งมันมันก็จะลื่นๆเดี๋ยวลองมาทานดูนะ จะได้รู้อ้อ จะทานได้ยังไงอยู่นอกจอกับในจอเอางี้แล้วกันเดี๋ยวคนทำทานให้ดูแล้วกันนะคะ บอกก็บอกแล้วนี่ ก็ต้องทานให้ดูสิถูกไหมเห็นไหมคะเนี่ยแป้งเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละสุกเรียบร้อยเดือดปุดๆทั่วกระทะเลย จะตักใส่ถ้วยแล้ว ราดหน้ายอดผักกับแบบนี้แหละ เวลาตักต้องระวังหกหน่อย อยากจะเทแล้วกัน เอาหมูลอยหน้าหน่อยเดี๋ยวไม่สวย เอาล่ะ เสร็จแล้วทำอะไรต่อไป เรามีพริกไทย เราก็ใส่พริกไทยโรยลงไปด้วย อยู่ที่คนชอบนะตรงนี้นะบางคนเขาก็ไม่ชอบคนชอบก็ใส่ไป เรียบร้อยแล้วค่ะหอม